สวัสดีค่ะ เต้ยฐานะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับช่วงเต้ยฐาล่าผู้อีกแล้ว วันนี้เราจะพาไปล่าผู้ชายนะคะ คือแบบ เป็นหนุ่มเซอร์แบบว่า ไอ้เต้าตาตีแบบยิ้มน่ารักไม่รักยิ้มนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับ คุณเซนค่ะ สวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เรากำลังไปไหนคะ
ไปถ่ายรูปครับ
ที่ไหน
เขางูเขางูต้องสะเทือน
อุ้ย งูตัวใหญ่ปะ งูนิดเดียวเหรอ
นิดเดียว
จริงอ่ะ ถ้าอยากรู้เราต้องไปเจอกันที่เขางูนะคะ
ทำให้ลืมเรื่องร้ายที่เจอฉันเป็น werewolf ที่เสียเธอรู้คนเดียวในยามที่ทุกข์เธอเชียร์ให้โลกจากเดียงมีแค่ you my dear ที่รู้ฉันเพลีย When you look at me ทั้งโลกก็เปลี่ยน This weekend ไม่ต้องมี plan ไปปลีกวิเวกช่างวิเศษไล่ฟัง list เพลงไม่ต้องกด replay Tuesday ชิลริมทะเลก่อนที่จะ
ตอนนี้นะคะ หลง เซนพาเราไปไหนอะ
ไม่รู้
มีแต่ลิงอะตอนเนี้ยไหนงูอะ
หลง หลง
<laughs> มาเขางูทำไมมีแต่ลิงอะ
ลิงจังจัง
อะไรนะ
ลิงจังจัง
แปลว่า
รักจริงๆ
ถึงแล้ว ร้อนไหมคะ
ร้อนครับ
นำทางเลยค่ะ
นี้มันกลายเป็นดีไปหมดแล้ว You're so lovely และมี butterfly ที่บินอยู่ไปรอบเธอ ฉันจึงชอบ
น้อง น่าเหมือนเซนเลยอะ น่ารักอะเขาจะกลัวเราปะ
กลัวดิ
เขากลัวเราเหรอ
ระวังมันกัด
จริงเหรอ มันไม่กัดเธอหรอกเพราะว่าเธอหน้าเหมือน น้องๆ
เธอทำให้ลืมเรื่องร้ายที่เจอนอนฟังเสียงคลื่นที่ซัดฟัง บอกเล่าเรื่องราวที่ค้างคา
ตอนนี้เราก็ถ่ายที่นี่เสร็จแล้ว อุปสรรคเยอะมาก
ร้อน
โดนลิงแย่งขนมเหรอ
อืม หมดอดกิน
อดกินเลย เรากำลังจะไปไหนต่อ
ไปแกรนด์แคนยอน แกรนด์แคนยอนครับ
ลงบนพื้นทราย We are in the moonlight ก็จะนอนอยู่ข้าง my name แข่งกันจน
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ แกรนด์แคนยอน เงียบเหงามาก
ร้อนมาก
แต่วิวดีมาก ดูสิ
ตรงไหน
วิวดีมาก จะถ่ายรูปกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเตรียมตัว ข้างบนเป็นไงบ้างคะ ทำไมไม่ค่อยดีอ่ะ เป็นผู้ชายต้อง ห้ามกลัวดิ เหงื่อออกเต็มเลย ขอซับหน่อยค่ะ <laughs> รูปเป็นไงบ้าง
ยอดไปเลย
ไหนดูหน่อยสิ เกินมาก ตรงนี้เกินกว่า อุ๊ย
Hey, one. Anyone please?
ตอนนี้เราถึงแล้ว เข้ามาอีกนิดนึงก็จะเจอแบบของจริง มีแอ่งน้ำด้วยจ้า ใช่ไหมคะคุณเซน feel แบบว่าผู้ชายกางร่มให้อะแก เขินมากเลยอ่ะ สู้ไหมคะ
สู้ครับ
กี่ไลค์
เพื่อทุกคนเลยเนี่ย
กี่ไลค์กี่แชร์
เอา20แชร์
<laughs> ต้องได้บอกเลย ถ่ายกันค่ะ
맘이야. 너에 대한 건 사소한 것도 기억해 난 아니야. 아무리 나 삐그러도 넌 내게 순간 다 많아야. 신정 많아야 주인공은 맨날 맨날 이렇게 밤마다 기도해.
ตอนนี้เราถึงแล้ว เข้ามาอีกนิดนึงก็จะเจอแบบของจริง มีแอ่งน้ำด้วยจ้า ใช่ไหมคะคุณเซน feel แบบว่าผู้ชายกางร่มให้อะแก เขินมากเลยอ่ะ สู้ไหมคะ กี่ไลค์
เพื่อทุกคนเลยเนี่ย
กี่ไลค์กี่แชร์
เอา20แชร์
<laughs> ต้องได้บอกเลย ถ่ายกันค่ะนี่ซิกแพค
맘이야. 너에 대한 건 사소한 것도 기억해 난 아니야. 아무리 나 삐그러도 넌 내게 순간 다 많아야. 신정 많아야 주인공은 맨날 맨날 이렇게 밤마다 기도해.
เกินไปมาก ไปไหนคะ ไปไหนต่อ เราว่าเราจะไปถ่ายตรงนู้นอะ นู้นอะ ไปไหม ไหนบอกสู้ไง ไหนบอกสู้ไง
ตายเจอแดดอย่างงี้
네가 날 싫어해 하는 걸 안 후부터 샘솟던 의욕이 다시 들고 설렜던 내 맘도 그치겠구나 했는데
또다시 슬슬 다가가도 될까? 바라보는 것조차 싫어할까? 뻔한 몰래 뒤에서 긍긍 전전해.
점점 해가 지면 달빛 정전해 용기가 나 내 맘을 전부 전해.
하지만 그녀와 내 사이 거리 너무 멀어. 주고 또 주는 사랑이 길바닥에다 버려. 저 낙엽처럼 쌓이네. 봄이 되면 흙으로 남아 혹시 기대해 싹이 될까?
ถ่ายเสร็จแล้ว เป็นไงบ้าง
ยอดเลยครับ
ไม่ถึงรูปเหรอ
ไม่ถึงแดด
<laughs> บ้าจริง แต่ว่ามันสวยนะ ใช่ไหม
เพื่อทุกคน เราทำได้
ฝากให้ติดตามหน่อย
ฝากติดตาม IG ด้วยนะครับ เปอร์เซ็นต์ PERZEN ครับ
โอเค รอติดตามรูป ในเพจด้วยนะคะ บ๊ายบาย